เงินเดือน ห้าหมื่น อยากลดหย่อนภาษีแต่ไม่ชอบประกันทำยังไงดี ผมมีคำตอบให้ครับ ฝากเคาะจอสองทีแล้วกดติดตามด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นกองทุน อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับ พอดีปีนี้เขาไม่ได้มีสนับสนุนพวก เอส เอส เอฟ แล้วไม่ได้มี แอล ที เอฟ แล้ว ตอนนี้ก็เหลือแค่ อาร์ เอ็ม เอฟ สำหรับพวกกองทุนนะ ถ้าไม่อยากซื้อประกันข้อดีของการไม่ซื้อประกันคืออะไรรู้ไหมครับ เพราะตัวนี้มันจะเหมาะสำหรับคนที่เป็นมนุษย์เงินเดือน แล้วก็อาจจะมีการเปลี่ยนงานบ่อย เปลี่ยนงานบ่อยเนี่ยทำให้มันไม่เกิด fixed cost สมมุตินะครับว่าคุณซื้อประกันออมทรัพย์ไป หนึ่งแสน บาทใช่ไหมแล้วปีหน้าเนี่ยคุณเกิดเปลี่ยนงานหรือตกงานปุ๊บเนี่ยยังไงคุณก็ต้องจ่ายเบี้ย หนึ่งแสน บาท ไม่งั้นมูลค่าในประกันตัวนั้นมันจะลดลง แต่มันจะแตกต่างกับตัวของกองทุนนะครับ อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยผมว่าเหมาะสุดละสำหรับคนที่ฐานเงินเดือนประมาณเท่านี้ มีการย้ายงานบ่อยเปลี่ยนงานบ่อยอ่ะแล้วเราจะเลือกตัวไหนได้บ้าง จริงๆผมมี สาม แผนมาให้เลือก แต่คลิปนี้นะครับผมจะพูดอยู่แค่ หนึ่ง ตัวก็พอ B-Innotech นะครับ อาร์ เอ็ม เอฟ จริงๆอ่ะคุณสามารถซื้อ B-Innotech ธรรมดาก็ได้ แต่ว่าถ้าคุณจะซื้อเพื่อลดหย่อนภาษี อย่าลืมเติมนามสกุล อาร์ เอ็ม เอฟ ไปนะครับ ตัวนี้นะครับมีความเสี่ยงอยู่ที่ระดับ เจ็ด นะครับผมอย่างที่บอกนะเป็นนามสกุล อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยสำหรับคนที่เงินเดือน ห้าหมื่น นะครับผมแนะนำเลยนะ คือควรจะซื้อที่ประมาณแค่ หนึ่งแสน ก่อน เพราะว่าคุณจะต้องเสียภาษี คือคนที่รายได้ประมาณ ห้าหมื่น เนี่ยต่อเดือนนะ คุณจะเสียภาษีอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทต่อปี การที่คุณซื้อแสนหนึ่งเนี่ยมันจะลดไปเท่าไหร่ คุณจะลด discount ไปเนี่ยคือส่วนลดได้ส่วนลดไปประมาณ หมื่น บาท เท่ากับว่าคุณจ่ายที่สรรพากรปีละประมาณ หมื่นหนึ่งพัน กับห้าร้อย บาท ประมาณนี้ ทีนี้ครับ ถ้าเรามาดูผลประกอบการ ห้า ปีย้อนหลังเฉลี่ยแล้วนะครับผม ถ้าคุณซื้อตัวนี้ปีละแสนนะครับผม ตลอด ยี่สิบห้า ปี เงินต้นของคุณเนี่ยจะจ่ายไปที่สองล้านห้านะครับแล้วมูลค่าที่มันทบต้นทบดอกมันจะเป็นเท่าไหร่ มันอาจจะเป็นมูลค่าที่ สิบห้า ล้านบาท อันนี้เนี่ย สิบห้า ล้านบาทเนี่ย อย่างที่บอกนะครับ เป็นการคาดการณ์จากผลงานเดิม เด็กจะดีไม่ดีเนี่ย เราจะดูที่สมุดพก สมุดพก ห้า ปีย้อนหลังให้ผลตอบแทนประมาณ สิบสองถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เฉลี่ยเฉลี่ยออกมาแบบนี้ ตัวนี้เนี่ยมันเหมาะกับใคร ตัวนี้นะครับ อย่างที่บอกนะว่าตัวนี้เหมาะกับคนที่งานบ่อย เป็นมนุษย์เงินเดือน แล้วก็สนใจพวกเทคโนโลยี เพราะว่าอะไรนะครับ ตัวนี้เนี่ยถือหนักสุดเลยนะ อยู่ที่ไต้หวันเซมิคอนดักเตอร์ อันดับที่สองเนี่ยก็คือ Microsoft สาม Apple สี่ Alphabet ก็คือ Google และ ห้า เนี่ยก็คือ Amazon ตัวนี้นะครับ ช่วงอายุของลูกค้าผมที่ซื้อเนี่ยส่วนใหญ่นะครับ ก็จะอยู่ที่นี่เลยอายุ ยี่สิบห้า จนถึง สามสิบสี่ และลำดับที่ สอง ตามลงมาเนี่ยก็คือ สามสิบห้า จนถึง สี่สิบ นะครับ ส่วนเด็กที่ยังเด็กๆอยู่อาจจะไม่ชอบตัวนี้ อาจจะชอบความเสี่ยงสูงหน่อยอ่าอยากจะแบบยังไปอยู่ในโซนลงทุนจ๋าๆอยู่เพราะเขายังไม่ได้ต้องเสียภาษีอะไรเยอะแยะ ความเสี่ยงระดับ เจ็ด นะอย่าลืมนะ ก็แน่นอนครับตามได้เลย